กาโร่ร่างใหม่ภัยพิบัติระดับพระเจ้า last boss ที่แท้จริงในศึกมนุษย์ประหลาด และคู่ต่อกรที่อาจจะสมน้ำสมเนื้อกับไซตามะ ผมก็แปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับกาโร่มาเกือบเดือนแล้ว ทั้งที่ตัวของกาโร่เองเป็นมนุษย์ประหลาดที่กำลังต่อกรกับพระเอกของเราอย่างไซตามะอยู่ แต่ก็คงไม่แปลกอะไรมากมายนะ เพราะว่าไคลแม็กซ์ในช่วงหลังๆ หรือตอนหลังๆที่อาจารย์มูราตะนั้นใส่มาทำให้พวกเราว้าวและตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นการมาของโบรอสหรือการมาของพระเจ้า จนทำให้พวกเราหลายๆ คนนั้นลืมเลือนกาโร่ไป ความจริงเพื่อนๆไม่ได้ลืมเลือนครับ แต่ว่าตัวผมเองนี่แหละที่ทำคลิปไม่ทัน แต่ในวันนี้ก็ถือโอกาสในการพูดคุยเกี่ยวกับกาโร่ร่างใหม่ และก็เป็นพื้นที่ในการพูดคุยเกี่ยวกับกาโร่ในคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆที่เก็บกดเกี่ยวกับกาโร่มาก็อย่าลืมพูดคุยเกี่ยวกับกาโร่ด้วยเช่นเดียวกันนะ กาโร่ร่างใหม่แข็งแกร่งขนาดไหน อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องราวเกี่ยวกับกาโร่ร่างใหม่ภัยพิบัติระดับพระเจ้า ก่อนที่จะไปพูดคุยกันแบบจริงจังเราก็ต้องมาพูดถึงกาโร่ในต้นฉบับก่อนนะครับกาโร่ในต้นฉบับจะมีแค่ร่าง 1 2 3 ที่เป็นร่างมนุษย์ประหลาดนะแต่พวกเราก็จะได้เห็นความสามารถของกาโร่แบบดิบเถื่อนเพียงร่างที่ 1 เท่านั้น ส่วนร่างที่ 2 ร่างที่ 3 ไซตามะจัดการด้วยความรวดเร็วแต่พอมาเป็นฉบับภาพสวยพวกเรากลับได้เห็นพลังอันสุดเวอร์วังอลังการของกาโร่ร่าง 2 และ 3 และที่เซอร์ไพรส์พวกเราไปมากกว่านั้นนั่นคือกาโร่ร่างใหม่ ซึ่งผมเองก็เรียกไม่ถูกครับว่าจะให้กาโร่ร่างนี้ชื่อว่าอะไร ซึ่งร่างนี้ผมก็ขอเรียกตามเจตจำนงของกาโร่เองนั่นก็คือความต้องการที่อยากจะเป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้า มีความแข็งแกร่งกว่าทุกคนในโลกใบนี้รวมไปถึงมนุษย์ประหลาดทั้งมวลอยู่จุดสูงสุดของโลกกลายเป็นความโชคร้ายอันสมบูรณ์แบบมนุษย์ประหลาดกาโร่ร่างพระเจ้า ซึ่งความสามารถผมก็ตอบไม่ถูกครับว่าผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาที่ผมจะเดาหรือคาดเดาเหตุการณ์ในวันพันแมนผมจะชอบเอาฉบับวันนั้นมาเปรียบเทียบ เพื่อให้คาดเดาเหตุการณ์ได้ถูกต้องที่สุด แต่สำหรับกาโร่ร่างใหม่กาโร่ร่างพระเจ้าเนี้ยในต้นฉบับมันกลับไม่มีผมก็เลยไม่รู้ว่าจะอธิบายเพื่อนๆอย่างไร ไม่รู้จะคาดเดาอย่างไร สรุปคือข้อมูลมันน้อยมากถ้าจะให้คาดเดาก็กลัวจะผิดเยอะ ในคลิปนี้ผมคงทำได้เพียงแค่ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกาโร่ร่างพระเจ้า คือก่อนหน้านี้อาจารย์ได้วาดภาพบางจุดบางเหตุการณ์ สื่อถึงกาโร่ร่างพระเจ้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าพวกเรานั้นเดาไม่ถูกว่าอาจารย์นั้นใส่ภาพพวกนี้มาเพื่ออะไรณตอนนี้มันกระจ่างแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดคุยประเด็นนี้กันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อมูลของกาโร่ร่างใหม่ ในช่วงจังหวะที่กาโร่ได้ต่อสู้กับไซตามะ และไซตามะก็ต่อยตุ้ม กาโร่ร่างปีศาจร่าง3ก็กระเด็นลอยละลิ้วไปบนท้องฟ้าเกราะที่ห่อหุ้มกาโร่นั้นมันแตกออกเผยให้เห็นร่างมนุษย์ของกาโร่อีกครั้งหนึ่งและในช่วงเวลานี้จิตใจของกาโร่เริ่มอ่อนแอเพราะการต่อสู้กับไซตามะไม่ว่าจะทำวิธีใดแล้วก็ตามก็ไม่สามารถต่อกรกับไซตามะได้เลย มาได้ถึงแค่นี้หรือในช่วงเวลาที่กาโร่จิตใจอ่อนแอมากที่สุดนั้นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่พระเจ้านั้นหลุดออกมาจากผนึกที่กักขังพระเจ้าที่กลุ่มของบาสดูแลอยู่ข้ามผ่านมิติมายังโลกใบนี้และมอบพลังให้กับกาโร่ด้วยความใจสู้ของกาโร่ทำให้กาโร่นั้นพัฒนาตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวในช่วงเวลาที่ต่อสู้กับใครก็ตามก็จะพัฒนาขึ้นยิ่งกว่าคนคนนั้นจนสามารถข้ามผ่านและเอาชนะไปได้และในตอนล่าสุดไม่ใช่แค่กาโร่จะมีพลังทางด้านจิตใจของตัวเองเท่านั้นยังได้รับพลังอย่างมหาศาลของพระเจ้าที่มอบให้กับกาโร่ด้วยและดูเหมือนว่าพลังนี้มันจะไร้ขีดจำกัดข้ามผ่านขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ประหลาดไปเลยกลายเป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้าของจริงที่พวกเรารอคอยกันมานานแสนนานเพราะได้พลังมาจากพระเจ้าตัวจริงเมื่อได้รับพลังจากพระเจ้ากาโร่ก็ได้เผยตัวต่อหน้าของไซตามะและก็ทำให้พวกเรานั้นได้เห็นว่ากาโร่มีรูปร่างที่เพียวลงรูปร่างจะมีขนาดเล็กลงเท่ากับกาโร่ตัวจริงในช่วงที่เป็นมนุษย์อยู่นะครับร่างกายของกาโร่ก็มีลักษณะพิเศษร่างกายดูเหมือนจะโปร่งใสเผยให้เห็นวัตถุที่คล้ายจักรวาลหรือดวงดาวต่างๆไหลเวียนอยู่ในตัวของกาโร่คล้ายๆกับว่าพลังของกาโร่นั้นมันแข็งแกร่งเทียบเท่ากับมวลสรรพสิ่งในจักรวาลจักรวาลหนึ่งเลยทีเดียวครับแม่ถ้าพูดขนาดเนี้ยพลังของกาโร่น่าจะเวอร์วังจริงๆซึ่งในเรื่องของจักรวาลและกาแล็กซี่อาจารย์มูริตะนั้นแอบใส่ภาพที่สื่อถึงจักรวาลและกาแล็กซี่มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายรู้แค่ว่าภาพมันสวยดีแต่ความจริงอาจารย์พยายามจะสื่อมาหลายรอบแล้วครับว่าเรื่องราวของวันพันแมนในอนาคตจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกาแล็กซี่หรือจักรวาลพลังที่ข้ามขีดจำกัดโลกใบนี้ไปถึงระดับจักรวาลกันเลยทีเดียวและการมาของกาโร่ณเวลานี้ไม่ได้เก่งกว่าไซตามะเลยดูเหมือนจะมีความมั่นใจที่จะเอาชนะไซตามะได้ด้วยซ้ำและยังมีสารของพระเจ้าหรือตัวของกาโร่พูดเองตรงนี้ไม่มั่นใจนะครับว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถโต้ตอบหมัดที่ต่อต้านพระเจ้าได้มันคือหมัดของพระเจ้าเท่านั้นและกาโร่ก็พุ่งตรงไปหาไซตามะตั้งกระบวนท่ารูปแบบใหม่ที่กาโร่เรียกมันว่าพลังระดับคอสมิกและภาพก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้ครับแม่อยากจะรู้เหลือเกินพลังระดับคอสมิกของกาโร่ที่กาโร่อวยตัวเองว่าจะเอาชนะไซตามะหมัดที่ต่อต้านพระเจ้าอย่างไซตามะได้ความน่าตื่นเต้นในตอนต่อไปเนี่ยผมตื่นเต้นเหลือเกินครับซึ่งหลังจากนี้ก็คาดเดาไม่ถูกแล้วครับว่าพลังของกาโร่มันจะสุดเวอร์วังขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าพลังของกาโร่อาจจะทำให้ไซตามะนั้นต้องลำบากใจและในที่สุดฉากในตำนานที่ผู้คนรอคอยกันมานานแสนนานถ้ามันถูกนะเพื่อนๆเรียกผมว่าต้าผู้มาก่อนการได้เลยนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราเรียกร้องกันมานานแสนนานอยากจะเห็นการเอาจริงของไซตามะและการใช้พลังเอาจริงในการยกพื้นฉากการยกพื้นจากต้นฉบับที่พวกเรารอคอยมานานแสนนานในตอนหน้าพวกเราน่าจะเห็นแล้วครับในฉบับของอาจารย์มูรตะด้วยเหตุผลเดียวนั่นก็คือพลังของกาโร่มันแข็งแกร่งเกินไปอาจจะทำให้โลกใบนี้ได้รับแรงสั่นสะเทือนอย่างมหาศาลจนทำให้ไซตามะต้องทำอะไรบางอย่างและไซตามะจะยกพื้นอย่างจริงจังทำให้ไซตามะและกาโร่ลอยละเลี้ยวปลิวไปบนท้องฟ้า และต่อสู้กันบนกลางอากาศแบบเอาเป็นเอาตายและพื้นที่ยกไปไม่ว่าจะมีจำนวนมากมายขนาดไหนเป็นพื้นทั้งเมืองของเมืองแซดเลยก็ตามอาจจะพังทั้งหมดเลยทีเดียวครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็อยากจะเห็นฉากการยกพื้นของอาจารย์มูราตะเต็มทนแล้วนะผมเชื่อว่าในตอนต่อไปน่าจะมีให้กับพวกเราได้เห็นแล้วครับเพราะไซตามะจำเป็นที่จะต้องยกพื้นจริงๆจังๆแล้วล่ะเพื่อให้โลกใบนี้ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้น้อยที่สุดเพื่อนๆคิดว่าฉากการยกพื้นของไซตามะแบบจริงจังจะเกิดขึ้นในตอนต่อไปหรือไม่เพื่อนๆก็พิมพ์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะและก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ากาโร่ร่างใหม่กาโร่ร่างพระเจ้าหรือพลังระดับ cosmic ที่กาโร่ได้เปิดโหมด cosmic ออกมาแล้วต่อสู้กับไซตามะในครั้งนี้และคิดว่าน่าจะเป็นศึกสุดท้ายหรือร่างสุดท้ายที่กาโร่จะวิวัฒนาการได้แล้วศึกตัดสินครั้งนี้ฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายชนะการเดิมพันของเรามนุษย์ประหลาดทั้งมวลสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าทุ่มหมดหน้าตักเพื่อต่อกรกับไซตามะมอบพลังให้กับกาโร่จนได้พลังระดับ cosmic มาและผลแพ้ชนะจะเป็นของใครคราวนี้พวกเราเดาไม่ออกจริงๆครับไซตามะจะเลือดตกยางออกหรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือไม่และถึงเวลาที่ไซตามะจะจัดเต็มแบบจริงจังอย่างที่พวกเราไม่เคยเห็นความเสียหายสุดเวอร์วังอลังการหมัดของไซตามะแบบแรงๆแบบจริงจังจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องรอติดตามในตอนต่อไปตอนที่จะถึงนี้เลยครับตื่นเต้นเหลือเกินหากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกาโร่ร่างใหม่กาโร่ร่างพระเจ้าภัยพิบัติระดับพระเจ้าและถ้าหากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบส่วนในคลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนและมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับ